On me, these people do not faze me. Enjoying every moment, ain't worried about who's in it. I'm growing every day, everything's gonna be okay. As long I got my
สวัสดีค่ะ หลังจากที่โจรขโมยกระเป๋าวิ ไปจากประเทศฝรั่งเศส วันนี้ก็ได้เวลาเดินทางไปทำพาสปอร์ตใหม่ที่ Berlin ณ ขนาดนี้เวลาตีสี่ยี่สิบสอง รถไฟจะออกตีสี่ครึ่ง ไม่ต้องเปลี่ยนเส้นทาง คันนี้ไปถึง Berlin เลย แต่เขาก็รับคนไปตามเส้นทาง แต่วิกับแฟนไม่ต้องเปลี่ยน
สวัสดีครับ
ยังง่วงนอนอยู่ อากาศข้างนอกก็จะประมาณนี้ ยังเช้าอยู่ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บนรถไฟเขาเอากาแฟกับคาปูชิโน่มาขาย เดี๋ยวกินก่อน เพื่อจะตื่น ร้อน ห้องน้ำนะคะ มีที่กดน้ำ นี่เป็นแชมพูล้างมือ เราเอามือรองน้ำก็ออก นี่ประตู เราถึง Berlin แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปขึ้นรถเมล์ต่อไปสถานทูต ร้อนมากเลย วิเอาเสื้อแขนยาวมาสองตัว เราทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายบัตรประชาชนก็ได้ไปเลย พาสปอร์ตอีกสี่อาทิตย์เขาส่งไปให้ พ่อบ้านก็กินข้าวไข่เจียวที่ห่อมา อันนี้ผัดวุ้นเส้นพี่น้อยผัดให้เมื่อวาน กินข้าวเสร็จแล้วค่อยนั่งรถไปสถานีรถไฟ เพราะบ่ายสามรถเราออก ตอนนี้ก็เที่ยง เมื่อกี้พักกินข้าวที่สวนสาธารณะเสร็จแล้ว ก็มายืนรอรถจะกลับสถานีรถไฟ เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านที่ออเดนเบิร์ก สิบห้านาฬิกาสามสิบสองรถไฟเรามา